Cause I don't wanna wait no. No, I don't wanna wait no. Hey yo, what's the matter? I got the sun in my eyes and you in my mind. Sure, I got a lot to learn about love. Hey, summer's waiting for us, you know, the everlasting one. Don't matter if your heart is cold, I got plenty of time and heat for you. Oh, we got plenty of songs to choose from. We got plenty of rooms, just pick one. We got sand in our shoes in the middle of June while the J-Box playing our favorite tune. Don't wanna stuck in this situation. I live my life like a revolution. No, I don't wanna wait no. 'Cause I don't wanna wait no more. I don't wanna wait no.
เลย
No, I don't wanna wait no.
วันนี้ไม่เจออะไรเลย
The cuttlefish.
เอ๊ะเมื่อวานเจอแล้วอ่ะ
ว่าเจอแล้วเหรอ
ใช่ ก็ตอนที่มันขึ้นก่อนไง
อ๋อเหรอ
Wait for the wind, wait for the night.
Sunset ที่ Sangalaki
Stand here a while, take a little time. Since you went away, it came to a halt. Silence is everywhere, and you're not. And now I'm running like there's no tomorrow. My life was on a one-way track. This ain't a story Happy ending. Oh, I could set this world on fire. I could tear this town apart. I try, but I could never be a part of you and your beautiful life. With a painted smile, I was the willow tree.
Morning.
Morning, morning.
ตีห้าครึ่งนะคะ เรากำลังจะไปดู whale shark กันหวังว่าจะเจอหลายๆตัว
It's not easy living with my fingers crossed. You ran away from all the madness. You stumbled till you found your pace. I know now you were better off without me. I should set this world on fire. I should
ได้หมด ขอให้เจอ
ตัวใหญ่ๆอ่ะที่สู้ได้หน่อย ว่าตัวใหญ่ไปนะ อันนี้เอา
ได้
เว้ย รถสเปคเราเลยเว้ย
ระหว่างรอคอย whale shark วันนี้
กำเราเป็น
มาไหมมาไหม ปลาที่สองค่ะ ฉลามวาฬมีไหม มีไหมคะ ฮายวันนี้ไม่มีไว้มาใหม่ โพสด้วย กระชังปลาที่สาม จะมีฉลามวาฬไหมคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังรอคอย ว่าจะมี whale shark ให้เราดูเปล่าวันนี้
Ada Pak. Ada yunya?
ไม่มี ไม่มี วันนี้อดดู whale shark นะคะ
ไป
ต้องกลับมาพรุ่งนี้ หวังว่าเรากลับไปที่โรงแรมจะได้ดู manta ใช่ไหมคุณเอิง
ตื่นอีกแล้ววะตื่นอีกแล้ววะ <laughs> จะเจอไหมอ่ะ
ตีเอ้ยตีสี่ครึ่งพรุ่งนี้อีกรอบ
ตีสี่ครึ่งเหมือนเดิมอีกรอบเหรอ วะ
bye bye กระชังปลาเดี๋ยวกลับมาใหม่ ไม่เหมือน วันนี้น่ากิน breakfast เป็นเหมือนสไตล์ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ นี่ นี่อะไรเอ่ย ไก่ ก็น้ำซุป อาหารที่นี่ค่อนข้างอร่อยเลย เราเตรียมเอ่อเตรียมราเมงญี่ปุ่นอันเล็กมาหนึ่งมีมิโซะซุป แล้วก็ขนมอะไรนิดหน่อยยังไม่ได้กินเลยนะคะ เพราะว่าอาหารที่มันดี Check out the wetsuit นี่มีซิปด้วยนะคะ ชอบอ่ะ แล้วก็มีข้างล่างมีซิปที่ขาป่ะ Got the zip เนี่ย
สิบอยู่นี่ไงมีข้างหลังด้วย
เนี่ย โอ้ มีซิปที่ขารุ่นนี้มีซิปที่ขาเอ้ยขอแจ็คเก็ตด้วย Can you put on the
เนี่ย
the jacket? That one, that one. <laughs> I really I really like this one. I- I'm gonna get it when I go back.
But it's not it's not a set, right? No, it's not a set.
It's different brand from Scuba Pro and Mares. So nice.
You want you want to put it on? Okay.
Yeah, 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 yeah. แฟชั่นโชว์บนเรือนะคะ มีโมเดลด้วย
Fashion show.
เย้ตัวนี้เท่อยากได้เดี๋ยวกลับไปซื้อ ชอบทั้งชุดเลยอ่ะ <laughs> อู้ nice
เห็นไหม
โอเค
Thank you.
Thank you.
You're welcome.
โมเดลเราดีก่อนนี้ชื่ออะไรนะคะ
ซามาม่า
ซามาม่า
ขวาสุด
ซามามา
ขวาสุดคากาบัน
ขวาสุด ขวาสุดเล็กนั่นเหรอ
นู่น
อ๋อนู่น นู่นคาคาบัน
บ้านนู่น
นู่นมาทัว
มาราทัว นู่น Sangalaki
Sangalaki
โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Sangalaki กันใช่ไหมคะ โอ้ yes ราชามพัด <laughs> ราชามพัด
That's the best place.
Yes, my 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 favorite place. Lead เรา
Okay.
พยายามช่วยเต็มที่นะคะ เฮ้ยเขาโอเคเว้ยเขาเขา free dive ลงไปดูว่ามี manta แถวนี้เปล่า เขาบอกโอเคเมื่อกี้เขาพูดโอเค เราจะเจอ เราจะเจอ ท้ายเจอทีเทิร์ดหรือเขาเขาล้อเล่นเขาพูดจริงเปล่านั่นไงเขาอยู่ตรงนั้น มีไหมนะ ถ้ามีกระโดดลงมาได้เลยตอนเนี้ย ขอให้มีทีเทิร์ด หรือเขาไปดูกระแสน้ำ นี่คือ Dive Lead ไปนู่นแล้ว มีไหมอ่ะ มองหน่อยเถอะต้องมี หรือเขาบอกมีกระแส มีอะไร ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ อะไรเอ่ย อืม Dive Lead Ninja Warrior ของเรา ทำได้ทุกอย่างจริง
I'm done trying to fix what is broken.
Good for วันนี้นะตรงนี้น้ำใสนะคะ Good visibility นะคะ ไป มีไหมอ่ะ มีไหมอ่ะ ตรง ต้อง push เรือ ไป น้ำลงมืดมากเลย
I can see it all clear from above.
อาหารเย็นในวันนี้นะคะ ข้าว ซุป ผัดผัก ปลาอะไรสักอย่าง อันนี้ก็น่าจะเป็น ไก่อะไรสักอย่างนะคะ อาหารที่นี่เป็นอย่างนี้เกือบทุกมื้อนะคะ ซุปผักไก่ปลาประมาณนี้ <laughs> วันนี้ดินเนอร์วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวขอกิน โซบะญี่ปุ่นที่พกมาไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กิน เขียนแบกกลับ แล้วก็มีผลไม้ มิโซะซุป